สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะไม่ได้พ้อกันโดนไม่ได้ถ่ายคลิปโดนแล้ว มื้อนี้ห้างก็สิ ไปเกี่ยวข้าวโพดค่ะหาแปลงข้าวโพดวันพ่ออยู่พี่น้องพอด บรรยากาศ อันนี้เราอยู่ที่มันขึ้นที่อำเภอมวกเหล็กนะคะสระบุรี มีแต่ป่ามีแต่เขา เมื่อไหร่จะมีเราบ้างเนาะ ยังไม่เห็นแปลงข้าวโพดเลยค่ะทุกคนค่ะ <laughs> พี่โหน พาไปไหนเนี่ย อยู่ในหุบเขาจริงๆค่ะโอ้โหดูแต่ก้อนหินสักก่อน <laughs> เอามาลุ้นกันว่านี่ ทางเข้าหินเยอะขนาดนี้ ไปถึงที่แปลงจะเยอะขนาดไหนอันนี้เรายังไม่ได้ไปดูแปลงนะ <laughs> ก็คือรักคนเดียว แค่ โอ้เขาเขาจริงๆค่ะเขาอีหลี เหมือนแบบ ยังไม่ตื่นอ่ะ จอดทำไมอ่ะ ถ่ายคลิปอ้าวจอดถ่ายคลิปแล้วสิ โอ้นั่นไงเห็นแปลงข้าวโพดแล้วค่ะ ข้าวโพดอยู่ด้านล่าง โอ้โหขี้เหล็กงามมากเลยนี่ ขี้เหล็กขี้เหล็ก ดูทรงน่าจะยังไม่ได้ลงเทรลเลอร์นะจะได้ดูแปลงก่อนหรือเปล่า No filter นะคะ อย่าตกใจนะ อย่าตื่นนะ เราได้มาจากปากช่องก็ประมาณสองร้อยไร่ได้ค่ะ เกี่ยวข้าวโพด แต่ว่ามันก็เกี่ยวถูกเนาะ ข้าวโพดก็ไม่ดีค่ะ ได้ปากช่องประมาณสองร้อยแล้วก็มาต่อที่ ได้ยินบ่ เสียงปืน เสียงปืนสองนัดแล้ว อยู่ในเขานี่แหละ อันนี้เรามากับพี่หนก ขอบคุณพี่หนกด้วยนะคะ จากปากช่องก็เป็นงานของเสี่ยเฟิร์สเนาะ ชอยุพิน อันนี้เป็นงานของพี่หนก มาลุ้นกันว่าอยู่นี้จะ มีเกี่ยว เยอะไหมนะคะ ก็ดีกว่าจอดค่ะ จอดแล้วก็ไม่ได้หาค่างวดเนาะ นี่ก็ยังไม่ได้ส่งงวดเจ๊เลย เพชรเจริญ ธกสก็ไล่ดากแล้วพี่น้อง สิไปหาเก็บเงินน้ำหยอดกระพูดอยู่หม้องไหนผู้นี่จะได้ส่งหนี้ธกส แสนห้านะคะ สิ้น เนี่ย ปีใหม่เนี่ยแสนห้า มีหลาย หนี้เยอะค่ะ เอาอันนั้นมาใส่อันนี้ เอาอันนี้ไปใส่อันนั้น ไม่เป็นหนี้ก็ ไม่มีอะไรจะหา ไปค่ะ อุ้มแรกค่ะ อุ้มแรกกี่โมงไม่รู้วันนี้ อุ้มแรกเก้าโมงครึ่ง เต็มแล้ว รถรองยังไม่มาเลย เดี๋ยวรอรถลองค่ะ เข้ามาลึกมากเลย รถลองจะมาถูกไหมเนี่ย <laughs> ติดต่อกันก็ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าสัญญาณมือถือไม่มี มิดซีรีเลย เต็มแล้ว งามบ่ ไปกินข้าววะ งามบ่
คือบ่เบิ่งหรอเรื่องของเลย
เดี๋ยวขึ้นไปเถอะเดี๋ยวไปกินข้าวไว้ ยำเทยำเทเอาตัวใดขึ้นก่อนวะ ตัวยาวหรือตัวสั้น
ก็ตัวนี้เด้
หูอยู่
ไปยกขึ้นก็เอาตัวกลางขึ้นก่อนเอ้ยเอาตัวดึงตัวกลางก่อน
ตัวกลางตัวไหน ตัวมันมีตัวสั้นกับตัวยาวอ่ะ ทออ่ะ
ตัวยาว ตัวยาวก่อน
เอาตัวยาวก่อนโอเค
นี่ลงไปเลย
วันนี้ข้าวโพดงามค่ะ ข้าวโพดแห้งเปลี่ยนใส่ตะแกรงสี่หุนนะคะ ใส่ห้าหุน ห้าหุน แล้วต้นข้าวโพดมันขี้เหร่ด้วยแล้วต้นมันขึ้นเยอะข้าวโพดมันสกปรก ก็เลยปรับแก้ใหม่ ผลตอบรับก็ข้าวโพดงามมาก สะอาดดีค่ะ โอ้คนนี้ข้าวโพดแปลงหนึ่งอยู่พุ่น อยู่ข้างในนู้นแปลงหนึ่ง เมื่อไหร่รถขนจะมา